สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่การเปิดเทอมภาคเรียนที่ 2 กันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 4 ในการเปิดเทอมภาคเรียนที่ 2 กันแล้วนะคะ ในช่วงปิดเทอมเด็กๆคงมีความสุขและสนุกในช่วงปิดเทอมแน่ๆเลย Teacher หลินนะคะก็คิดถึงเด็กๆมากเลยค่ะ อยากเจอเด็กๆไวๆจังเลยค่ะ วันนี้นะคะ Teacher หลินก็มีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆค่ะ แทนความคิดถึงที่ Teacher หลินนะคะ มีต่อเด็กๆนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะคะ เรามารู้กันก่อนว่า วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย ติ๊กตักติ๊กตัก วันนี้วันที่เท่าไหร่คะเด็กๆ ถ้าเมื่อวานนี้เป็นวันพุธ พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์ วันนี้วันอะไรคะ ถ้าเมื่อวานนั้นเป็นวันพุธ พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์ วันนี้เป็นวันอะไรคะเด็กๆ วันนี้นะคะคือวันพฤหัสบดีที่ 11 เดือนพฤศจิกายน พศ 2564 นั่นเองค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ วันพฤหัสบดีที่ 11 เดือนพฤศจิกายน พศ 2564 ค่ะ เด็กๆก็ได้รู้จักเกี่ยวกับวันที่กันไปแล้ว เด็กๆคงพร้อมที่จะเล่นเกมกันแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นเกม เรามาออกกำลังกายกันก่อนนะคะ โดยให้เด็กๆนะคะ ชูมือขึ้นมาค่ะ ชูมือขึ้นมาตาม Teacher เลยนะคะ ทำอย่างนี้นะคะ โดย Teacher หลินนะคะ จะให้เด็กๆกระโดดตบ 5 ครั้งค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะคะ 1 2 3 1 2 3 4 5 เป็นยังไงบ้างคะได้ออกกำลังกายก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกัน Teacher คิดว่าเด็กๆคงพร้อมที่จะเล่นเกมกันแล้วแน่ๆเลย แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมนั้น เราต้องมารู้กันก่อนว่า อุปกรณ์ในการเล่นเกมและวิธีการเล่นเกมนั้น เป็นอย่างไร อุปกรณ์ในการเล่นเกมมัมมี่นะคะหนึ่งเลยอุปกรณ์นะคะก็คือกระดาษทิชชู่นะคะ 1 ม้วนค่ะที่การเล่นเกมนะคะ โดยจะมีผู้เล่นทั้งหมด 4 คนค่ะ โดยแบ่งออกเป็น 2 ทีม ทีมละ 2 คนเด็กๆคงตื่นเต้นกันแล้วแน่ๆเลย โดยให้นะคะ โดยผู้เล่นคนที่ 1 นะคะ จะเป็นมัมมี่ ส่วนผู้เล่นคนที่ 2 จะเป็นคนแต่งตัวมัมมี่นั่นเองค่ะ การเล่นเกมนี้นะคะ ถ้าทีมไหนนะคะ แต่งตัวมัมมี่เสร็จก่อนและเดินไปยังเส้นชัยก่อนนั้น ทีมนั้นเป็นผู้ชนะค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเกมกันเลยนะคะ ไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในการแข่งขันเกมมัมมี่ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เรามานับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 ไปเลย เรามาดูฝั่ง Teacher เพนนะคะ ตอนนี้นะคะ Teacher เพนกำลังพัน Teacher โบตันอยู่นะคะ ดูนะคะว่าระหว่าง Teacher เพนกับ Teacher มิมนะคะ ใครจะเป็นฝ่ายชนะนะคะ ใครจะเสร็จก่อนในการแต่งตัวในการพันกระดาษทิชชู่ให้กับมัมมี่อยู่ เด็กๆลองทายสิคะว่าระหว่างทีมสีเหลืองกับทีมสีส้มใครเป็นฝ่ายชนะคะ ทีมสีเหลืองเป็นฝ่ายชนะค่ะเย้ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้ดูการแข่งขันเกี่ยวกับเกมมัมมี่ไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมไปเล่นเกมที่บ้านกับผู้ปกครองหรือเพื่อนที่อยู่แถวบ้านนะคะ โดยให้เด็กๆนะคะ ส่งภาพหรือคลิปวิดีโอในการเล่นเกมมัมมี่นะคะ ส่งมายังทางไลน์กลุ่มของห้องตัวเองนะคะ ซึ่งในกิจกรรมของ Teacher หลินในวันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้ว ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย